หนึ่งก็มา ก็ไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ทำไมที่เพิ่งเข้ามา และยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามกันได้นะครับจะได้มีข้อคิดใหม่ ไม่ว่า มันเมื่อคนและโดนใคร
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง What is your inZOI Story นะครับ ก็เป็น challenge ของทาง Creator inzoi นะ ที่เขาจะสุ่มภารกิจมาให้เราทำนะครับ อันนี้ผมก็สุ่มมาได้นะ เขาบอกว่า MinGamer is alien นะครับ เออ เราเป็นเอเลี่ยนซะแล้วนะ ก็ตามหัวข้อเลยครับ หัวข้อซอยบอกว่าเป็นเอเลี่ยนนะ เขาก็บอกว่าให้สร้างตัวซอยขึ้นมานะครับ ที่เหมือนมาจากต่างดาวนะ แล้วก็มาอาศัยอยู่ที่โลกแห่งซอยนะครับ หัวข้อที่สองครับ City ก็คือเมืองที่เราจะได้เล่นนั่นเองนะ ก็คือเมืองโดวอนครับ เราต้องออกแบบเมืองให้ได้อย่างเป็นแบบ professional เลยนะครับ ต้องตกแต่งเมืองให้สวยงามนะครับ อย่างเช่นการใส่ต้นไม้ดอกไม้ต่างๆนะทำให้เมืองโดวอนเป็นเมืองที่สวยที่สุดเลยนะครับ หัวข้อที่สาม Building ครับ ก็คือการสร้างบ้านนะ เขาบอกว่าใส่อะไรก็ได้ครับในบ้านนะ ที่เราชอบที่สุดนะครับ ใส่เข้าไปได้หมดเลยนะ การดีไซน์บ้านก็สามารถดีไซน์บ้านตามในฝันเลยนะครับ เอาทุกอย่างทุกสิ่งที่คุณชอบใส่เข้าไปได้เลย ส่วนหัวข้อสุดท้ายครับ การจำลองสถานการณ์นะครับ เขาบอกว่าให้หาคู่รักนะครับ แล้วก็แต่งงานกันนะ โดยการแต่งงานเนี่ยก็มีเงื่อนไขนะครับ ก็คือต้องหาคนที่มีแบบแนวคิดเดียวกันนะครับ ถึงจะแต่งงานกันได้นะ อ่า อันนี้ก็คือ challenge ที่ผมได้มานะครับ เป็นภารกิจต่างๆตามนี้เลยนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็ไปสร้างตัวซอยกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ตัวซอยที่ผมคิดไว้นะครับ ถ้ามาจากต่างดาวนะ ผมนึกถึงหนังเรื่อง เอ็ม ไอ บี นะครับ ก็อยากจะสร้างเป็นตัวผู้ชายนะ แล้วก็ใส่ชุดสูทสีดำนะครับ ใส่แว่นด้วย แต่จริงๆเราคือเอเลี่ยนนั่นเองนะ ตัวสีผิวนะครับ ก็จะเป็นออกแนวสีส้มๆนิดนึง เหมือนมาจากดาวอังคารนะครับ สีผมก็จะเป็นสีน้ำเงินม่วงๆนะครับ ดวงตาสีน้ำเงินประมาณนี้นะ ที่คิดไว้นะครับ
ความสนมีให้เราได้ค้นหาใน เรานิ้วเรียวนิ้วของทางทุกสีมีมันมีไม่ลืมเพลงรัก แสงไฟนีออนสะท้อนในป่าความหวังรอบรามท้าใจให้กล้าทุกมันในเรื่องราวที่ร อปรับประตูเข้าไปสู่ฝัน ไม่กลัวอะไร ยินซอยเกมชีวิตติดเสอความรัก
ส่วนลักษณะนิสัยนะครับ ผมก็เลือกเป็น perfectionist เลยนะครับ ทุกอย่างนี่คือต้องเป๊ะนะ เราเป็นต่างดาวครับ เป๊ะทุกอย่างนี่ ส่วนแนวทางการใช้ชีวิตนะครับ ก็เลือกเป็นชีวิตแห่งความก้าวหน้าไปเลยนะครับ เหมือนเราแบบมาทำงานในโลกอะนะ เออ มาจากต่างดาวนะครับ เราต้องเจริญรุ่งเรืองทางด้านการงานด้วยนะ แล้วก็การใช้ชีวิตนะครับ ทีนี้ก็มาถึงการสร้างบ้านนะครับ ตามที่เขาบอกเลยนะ ให้สร้างตามจินตนาการตามฝันเลยนะครับ แล้วก็ใส่สิ่งของที่อยากได้ที่อยากมีนะครับ ใส่เข้าไปในบ้านได้หมดเลยนะ คอนเซปต์ที่ผมคิดไว้ก็คือเหมือนจะเป็นแบบคล้ายๆยานต่างดาวนะครับ สิ่งของที่ซอยเอเลี่ยนชื่นชอบนะครับ ก็เป็นทองคำนะครับ ก็จะเน้นธีมบ้านเป็นสีแบบทองทองด้วยแล้วกันนะ เหมือนแบบมาเก็บทองจากโลกนะครับ แล้วก็เตรียมกลับดาวอะไรประมาณนี้เออ <laughs> ที่คิดไว้นะครับ ประมาณนี้เลย
เรื่องในชีวิตในสายแก้ว ยังมีความโชคดีที่รออยู่เป็นทางเดินเธอใจไม่ต้องลังเล เป็นวันเหงาเป็นวันหาเฮ ยินซอยเกมชีวิตติดสัญญาความรักความสงบไม่ให้รู้ได้คงแห้งแล้วลังเรามิวมิวข้างทางจบเสียไม่มันนิ่งเหมือนเพลงรัก
Lately I find it hard to keep up with it all. It's near impossible to put everything back on lock, but gotta do the best I can, smiling through the good and bad. That's how the story goes. I take it slow, one by one. Staring too close won't reveal who I am, but maybe from far I could see where I stand, like a kaleidoscope. Colors start to grow. No more black and white. So look up the whole World is on your side. A brand new chapter's gonna start for what's next in life. Just look up if your heart's still occupied. Remember, it'll be alright. Staring too close won't reveal who I am, but maybe from far I could see where I stand. Like a kaleidoscope, colors start to grow. No more black and white. So look up, the whole world is on your side. A brand new chapter's gonna start for what's next in life. Just look up if your heart's still occupied. Remember, it'll be alright. Be some kind of modern fairy tale or an epic adventure set and sail. With every twist and turn, we'll never be as we were. Be some kind of modern fairy tale or an epic adventure set and sail. With every twist and turn, we'll never be as we were. Ups and the downs usually come and they go, but in the right time you'll just know it for sure. When I hold things tight or when I say goodbye, try to see it from the finish line. Promise that you'll be just fine. So look up, the whole world is on your side. A brand new chapter's gonna start for what's next in life. Just look up if your heart's still occupied. It'll be alright. Some kind of modern fairy tale or an epic adventure set and sail. With every twist and turn, we'll never be as we were. Just look up if your heart's still occupied. Remember, it'll be alright.
เดินในซอยที่ไม่มีลิมิตชีวิตอิสระมันได้จังรัวพอดี เสียงลมพัดตู้เปิดใจไปทิ้งความห่วงไปล่องลอยเสรี inzoi เกมชีวิตอิสระความรักความสนุกมีให้เราได้ค้นหาใน เรานิวเรียวนิวของทางทุกสิ่งมีมันมีไม่ลืมเพลงรัก แสงไฟนีออนสะท้อนในป่า ความหวังรอบรามท้าใจให้กล้าทุกมันในเรื่องราวที่รอประประตูเข้าไปสู่ฝัน ไม่กลัวอะไร ยินซอยเกมชีวิตติดเสือความรักความสนุกมีให้เราได้ค้นหาใน เรานิวนิวนิวของทางทุกสีมีมันนี่ไว้เหมือนเพลงเรา กูปองวิไม่ชีวิตไม่ใช่เกม ยินในความโชคดีที่รออยู่เต็มทางเดินเธอไทยไม่ต้องลังเล เป็นวันงาเป็นวันหาเห ยินซอยเกมชีวิตติดเสือความรักความสนุกมีให้เราได้ค้นหาใน เราเดียวเดียวเดียวของทางทุกสิ่งมีมันนี่ไว้เพื่อนเที่ยววัน เป็นเรื่องในชีวิตในสายแก้ว ยังไม่ความโชคดีที่รออยู่เป็นทางเดินเธอใจไม่ต้องลังเล เป็นวันเหงาเป็นวันหาเห ยินซอยเกมชีวิตปิดสนาความรักความสงบไม่ให้รู้ได้คงแห่งน้ำมันเราวิวมิวข้างทางจบเสียไม่มันนิ่งเหมือนเพลงรัก
Lately I find it hard to keep up with it all. It's near impossible to put everything back on lock, but gotta do the best I can, smiling through the good and bad. That's how the story goes. I'll take it slow, one by one. Staring too close Will reveal who I am, but maybe from far I could see where I stand. Like a kaleidoscope, colors start to grow. No more black and white. So look up, the whole world is on your side. A brand new chapter's gonna start for what's next in life. Just look up if your heart's still occupied. Remember, it'll be alright. Step into close will reveal who I am, but maybe from far I could see where I stand. Like a kaleidoscope, colors start to grow. No more black and white. So look up, the whole world is on your side. A brand new chapter's gonna start for what's next in life. Just look up if your heart's still occupied. Remember, it'll be alright. Be some kind of modern fairy tale or an epic adventure set in sail. With every twist and turn, we'll never be as we were. Be some kind of modern fairy tale or an epic adventure set in sail. With every twist and turn, we'll never be as we were. Ups and the downs usually come and they go, but in the right time you'll just know it for sure. When I hold things tight or when I say goodbye, try to see it from the finish line. Promise that you'll be just fine. So look up, the whole world is on your side. A brand new chapter's gonna start for what's next in life. Just look up if your heart's still occupied. Remember, it'll be alright. Some kind of modern fairy tale or an epic adventure set in sail. With every twist and turn, we'll never be as we were. Just look up if your heart's still occupied. Remember, it'll be alright.
อ่ะตอนนี้บ้านก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะ คอนเซปต์ก็คือสีทองนะครับ ทีนี้ถ้าทองหมดมันก็ไม่สวยนะครับ มันดูแบบไม่มีอะไรนะ ผมก็เลยตัดกับสีม่วงแล้วกันนะครับ มันดูแบบตัดกันดีนะ แล้วก็ดูเตียงนอนครับ ข้างๆเตียงนอนมีแบบกองทองเพียบเลยนะครับ พื้นเป็นทองคำเพดานก็เป็นทองคำนะครับ ระยิบระยับเต็มไปหมดเลยนะครับ มีโซนโต๊ะทำงานนะ เอาใส่พวกแบบต้นไม้นิดนึงนะครับ เหมือนเก็บตัวอย่างมาจากโลก แล้วก็มีโต๊ะคอมนะครับ ไว้ติดต่อสื่อสารกับต่างดาวนะ แต่ทุกที่ก็เต็มไปด้วยทองคำนะครับ นี่บอกเลยอย่างเท่ครับ โซนห้องทำอาหารห้องครัวนะครับ ก็ตกแต่งด้วยสีทองเช่นเดียวกันนะครับ ทองไปหมดเลย ห้องน้ำก็เหมือนกันนะครับ ตกแต่งด้วยสีทองนะ แล้วก็ข้างๆโถส้วมนะครับ ผมก็เอาต้นมะเขือเทศมาใส่ด้วยนะ <laughs> เผื่อหิวครับ <laughs> สำหรับการสร้างตัวละครแล้วก็การสร้างบ้านก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ part นี้นะ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ Agent A ของเรานะครับ Zoi Alien นะ ที่ชื่นชอบทองคำเป็นพิเศษนะครับ
ในซอยที่ไม่มี
part นี้ก็เป็นการสร้างเฉยๆนะครับ ยังไม่ได้ใช้ชีวิตนะ เดี๋ยว part หน้าเราค่อยไปใช้ชีวิตกันนะกันนะครับ
พอดี
โอเคครับ ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ
ทิ้งความ
เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า
ไปล่องลอยเส
บ๊ายบาย
รี inzoi เกมชีวิตอิสระความรักความสนุกมีให้เราได้ค้นหาใน เรานิวเรียวนิวของทางทุกสิ่งมีมันมีไม่ลืมเพลงรัก แสงไฟนีออนสะท้อนในป่า ความหวังรอบรามท้าใจให้กล้าทุกมันในเรื่องราวที่รอประประตูเข้าไปสู่ฝัน ไม่กลัวอะไร ยินซอยเกมชีวิตติดเสือความรักความสนุกมีให้เราได้ค้น